มีวิธีการดันสายห้าแบบนะครับ มา มานำเสนอให้ฝึกเล่นๆกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ช่องเจ็ดนะครับ ในคอร์ด B minor นะครับ แต่นี่ผม drop สายไปครึ่งเสียงนะ โอเค ลองทีละแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นรวดเดียวแล้วก็มามาสอนทีช้าๆนะครับ ห้าแบบ อันนี้แบบแรก แบบสอง แบบสาม แบบสี่ แบบห้า หก โอเค มีหกแบบ โอเค ทีทีช้าๆนะอันนี้ง่ายหน่อย ดีแล้วก็ดันปกติครับ แบบที่สอง นิ้วชี้จับสายหนึ่งด้วยครับ แล้วก็ดัน แล้วก็ดัน แล้วก็ดีด ดีด ดีดให้โดนสองสายครับ ดีดสายหนึ่งกับสายสอง เสียงก็จะก้าวร้าวขึ้นไปนิดนึงนะฮะ ในแบบที่สามครับ นิ้วก้อยอยู่อยู่ใต้นิ้วนางครับ ช่องเดียวกัน ก็จะก้าวร้าวขึ้นไปอีกแบบ ดีทีละสองสายนะครับ สายหนึ่งกับสายสอง โอเค แบบที่สี่ อันนี้เป็นแบบนี้ ดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีด ดันค้างไว้ โอเค แบบที่ห้า แบบนี้ครับ ดีด ดีดแล้วก็เขย่าสาย โอเค แบบที่หกครับ ทำให้ดูดันมากขึ้นก็สไลด์แค่ดีดแล้วก็สไลด์จากตรงนี้ ทีนี้เล่นเล่นรวมกันนะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย เล่นเล่นเล่นไปทีเดียวนะครับ ฟังฟังดูว่าเสียงมันจะต่างกันยังไง หกแบบครับวิธีการดันสาย อันนี้แบบ basic basic นะครับ ลองไป เอาไปใช้ในเพลงได้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ